ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่ผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์นะครับสามารถหารายได้เสริมนะครับ อันนี้สายฟรีก็ทำได้นะครับ แล้วก็สายลงทุนก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับผมอาจจะเป็นเว็บไซต์อะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยนะครับโอเค ขอย้ำนะครับว่าสายฟรีก็ทำได้เช่นกันนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเค เราไปดูกันเลยนะครับผมว่าจะเป็นเว็บไซต์อะไรนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์เขาเลยนะครับผมจะเป็นบอทนะครับที่สามารถขุดเงินให้เราได้นั่นเองนะครับผมสายฟรีทำได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสายฟรีสามารถทำได้แล้วก็ถอนได้ด้วยนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครใช้งานกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในหน้าของการลงทะเบียนนะครับ หรือว่าการสมัครใช้งานกันแล้วนั่นเองนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม เราก็กรอกไปได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็กรอกไปเลยนะครับ ว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้นะครับ ก็กรอกไปเลยนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ ผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องทำให้ครบนะครับ ก่อน 30 วิตรงนี้ด้วยนะครับผมในส่วนของรหัสผ่านตรงนี้นะครับสองรหัสผ่านนี้นะครับ แนะนำนะครับให้ใช้เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับ เพราะผมทดลองกดดูแล้วนะครับ ผมลองกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ผ่านนะครับ แนะนำให้เป็นตัวเลขแล้วกันนะครับ ผมก็ประมาณ 6-8 ตัวขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นรหัสเชิญนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรหัสเชิญนะครับ ผมเอาไว้ให้นะครับข้างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ผมเพื่อนๆก็สามารถนำรหัสเชิญตรงนี้นะครับ มากรอกได้เลยนะครับพอเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็มากดที่คำว่าลงทะเบียนนะครับ ผมนี่นะครับ ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จนะครับ ผมก็กดที่คำว่าเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ผมโอเค แค่นี้นะครับก็จะเป็นการสมัครใช้งานหรือว่าการลงทะเบียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ผมการทำงานต่างๆนะครับ ในตัวเว็บไซต์กันต่อนะครับโอเคครับผมพอเรานะครับทำการสมัครใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่ระบบเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เสร็จทีนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้นะครับ ผมที่เป็นรูปบ้านตรงนี้นะครับจิ้มไปนะครับ1ครั้ง โอเค แล้วก็เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมที่เขียนว่าเริ่มการลงทุนครั้งแรกนะครับ กดไปเลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ไม่เสียค่าอะไรทั้งนั้นนะครับ จิ้มไปนะครับแล้วก็กดที่คำว่าใช่นะครับ ผมนี่นะครับ ผมกดจิ้มไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็กดตกลงนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็มีหุ่นยนต์นะครับ ขึ้นมา1ตัวแล้วนะครับ ผมแล้วก็กำลังทำงานให้เราอยู่นั่นเองนะครับโอเค นี่เลยนะครับ ผมขึ้นอยู่นะครับ <coughs> ขึ้นอยู่นะครับ ผมว่ากำลังทำงานแล้วนะครับ ผมในส่วนของหุ่นยนต์ฟรีตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับนะครับ ผมมันจะขุดให้เรานะครับ วันละ 4.5 บาทนะครับ ผมทุกวันนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมมันจะขุดให้เราทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะมีระยะเวลาการเช่าอยู่นะครับผมนี่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวกดย้อนกลับไปนะครับตอนนี้นะครับเรามีหุ่นยนต์อยู่1ตัวแล้วสังเกตดูนะครับผมด้านบนตรงนี้นะครับเห็นไหมครับรายได้รายวันโดยประมาณนะครับจะอยู่ที่ประมาณ
เพื่อนๆนะครับ
4.5 บาทนะครับผมเสร็จทีนี้นะครับเมื่อกี้หุ่นยนต์สายฟรีนะครับเราก็ได้กดรับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการลงทุนแล้วนะครับในส่วนการลงทุนตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ต้องคิดนะครับแล้วก็ไต่ตองให้ดีก่อนทำการลงทุนทุกครั้งนะครับเพราะว่าทุกการลงทุนนะครับมันมีความเสี่ยงนะครับผมตรงนี้นะครับยังไงก็ยอมรับความเสี่ยงกันให้ได้ด้วยนะครับวิธีการที่เราจะดูนะครับว่าหุ่นยนต์นะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ1 2 3 4 5นะครับมีอยู่ประมาณ5เลเวลนะครับผมแต่ละเลเวลนะครับในส่วนของการอัปเกรดหรือว่าการลงทุนนะครับมันก็จะต่างกันไปนะครับวิธีการดูนะครับก็มากดตรงนี้นะครับที่สามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะครับผมจิ้มไปนะครับชึบเห็นไหมครับมันก็จะเด้งข้อมูลขึ้นมานะครับผมเหมือนกับว่าหุ่นยนต์ตัวที่1นะครับผมเลเวล1นะครับจะอยู่ที่60นะครับผม60 บาทตรงนี้นะครับเราจะได้อยู่นะครับผม ก็ตกวันละ60 บาทนะครับเราจะสามารถได้วันละ60 บาทนะครับแล้วก็ทำงานไปประมาณ180 วันนะครับในส่วนการลงทุนนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวที่2นะครับตัวที่2ก็รายได้นะครับจะอยู่ที่วันละ150นะครับผมก็อยู่ได้180 วันเหมือนกันนะครับในส่วนของการ ลงทุนนะครับก็จะเท่านี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับอ้าวตัวที่3นะครับผมก็รายได้จะอยู่ที่ประมาณ750ต่อวันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับก็180วันเท่ากันนะครับแล้วก็ในส่วนของการลงทุนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับผมแล้วก็หุ่นยนต์ตัวที่4นะครับ ในส่วนตัวที่4ตรงนี้นะครับก็ได้วันละ 3,000 นะครับผมแล้วก็ในส่วนการลงทุนนะครับมันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตรงนี้นะครับก็ระดับ5ก็เท่านี้นะครับผมโอเคก็ลองเพื่อนๆลองมากดดูแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอเคแต่ว่าที่ผมแนะนำเลยนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับผมมากดรับหุ่นยนต์ฟรีก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับเราจะได้ฟรีๆเลยนะครับผมทุกวันวันละ 4.5 บาทนะครับผมโอเคแล้วก็รู้สึกว่าการถอนขั้นต่ำนะครับของเว็บไซต์เขานะครับจะอยู่ที่ประมาณ5 ดอลลาร์นะครับผมหรือว่าประมาณ น่าจะ100 กว่าบาทไหมผมไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าราคาดอลลาร์มันพุ่งไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับผมก็น่าจะประมาณ105 106นะครับผมประมาณนี้นะครับโอเค ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของการลงทุนนะครับผมแล้วก็สายฟรีนะครับผมอธิบายไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดเข้าไปนะครับแล้วก็วิธีการถอนเงินยังไงนะครับผมแล้วก็วิธีการเชิญเพื่อนกันต่อครับผมในส่วนของการที่เราจะอัปเกรดเลเวลเข้ามานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับผมมากดตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับผมจิ้มไปนะครับพอกดมาเสร็จนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเลยนะครับผมตรงนี้นะครับผมไหมครับมันก็จะมีจำนวนให้เราเลือกนะครับผมว่าเราต้องการนะครับผมอัปเกรดเข้ามาเท่าไหร่นะครับเราสามารถเลือกเป็น USDT ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นธนาคารก็ได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็ใส่ชื่อใส่อะไรไปนะครับแล้วกดยืนยันอะไร ก็ทำตามขั้นตอนของเขานะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปในส่วนของการถอนนะครับ ผมในส่วนของการถอนนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ผมจิ้มไปนะครับชึบ โอเค กรุณานะครับ ผูกวิธีการถอนก่อนนะครับโอเคเรากดตกลงไปนะครับ ก่อนที่เราจะทำการถอนเหรียญหรือว่าถอนเงินออกมาได้นั้นนะครับ เราจะต้องทำการผูกบัญชีก่อนนั่นเองนะครับ ก็จะถอนได้ 2 แบบนะครับ จะถอนเป็นนี่เลยนะครับผม USDT นะครับผมหรือว่าจะถอนเป็นบัญชีธนาคารโดยตรงก็ได้นะครับ ให้เขาโอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็เข้าไปเลือกนะครับว่าเราธนาคารอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลไปนะครับ ก็แนะนำนะครับผมให้อ่านคำเตือนข้างล่างนี้ด้วยนะครับผมการแจ้งเตือนด้วยความปรารถนาดีนะครับผมการกรอกข้อมูลต่างๆนะครับ แนะนำว่ากรอกให้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาขึ้นมานะครับ มันจะแก้ไขไม่ได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะทำการถอนนะครับ ก็ต้องมาผูกบัญชีธนาคารก่อนนะครับ ผมนั่นเองโอเคเดี๋ยวกดย้อนกลับไปนะครับ ครับผมในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือในส่วนของการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ ผมก็กดมาตรงนี้นะครับ ผมแบ่งปันคำเชิญนะครับ จิ้มไป1ครั้งนะครับ แล้วเรานะครับทำการคัดลอกลิงก์นะครับ ผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนสมัครต่อได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นรหัสเชิญของเรานั่นเองนะครับ ผมรหัสเชิญของผมนะครับ ก็จะเป็น 164536 นะครับผมถ้าใครกรอกรหัสเชิญให้ผมนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับ แต่ถ้ามีของเพื่อนแล้วกรอกของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับ ผมในส่วนตรงนี้นะครับโอเคการเชิญจบไปแล้วนะครับ การอัปเกรดจบไปแล้ว การถอนเหรียญจบไปแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ผมเรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะครับ ผมโบนัสทีมนะครับ นี่เลยนะครับ โบนัสทีมจิ้มไปดูซินะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับสามารถเชิญเพื่อนได้เท่านี้เท่านี้นะครับ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็ลองมาอ่านกันดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคกดย้อนกลับไปนะครับ มีเมนูอะไรอีกนะครับ คู่มือนะครับ การช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับ สงสัยตรงไหนจิ้มเลยนะครับผม โอเคผมจิ้มแล้วนะครับทำไมเน็ตมันช้าจังนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตรออินเทอร์เน็ตแป๊บหนึ่งนะครับโอเคมาแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เราสามารถมาดูคำถามได้เลยนะครับ ผมว่าเนี่ยเขาถามนะครับ ถามบอท AI นะครับกำหนดปริมาณการซื้อขายทำงานยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับโอเค ก็อันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนเมนูต่อไปนะครับผม เมนูนี้นะครับจิ้มไปนะครับ เมนูตัวนี้นะครับ มันจะบอกเรานะครับ ว่าเรามีบอทอยู่กี่ตัวแล้วนะครับ ผมของผมตอนนี้นะครับ ก็มีอยู่1ตัวนะครับ แล้วก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ผมตรงนี้นะครับ อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทีมของเรานะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ VIP 1 2 3 4 5 นะครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของทีมของเรานะครับ ผมว่าเรามีทีมกี่คนกี่คนแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโบนัสเหมือนที่ผมกดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ว่าถ้าเราทำการเชิญเพื่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ถ้าไม่ใช่สายฟรีนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่สายฟรี <laughs> ผมพูดผิดนะครับ อันนี้สำหรับสายเชิญเพื่อนนะครับ ผมอันนี้สายเชิญนะครับ ถ้าใครที่ไม่ถนัดเชิญเพื่อนก็สามารถทำได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับ ก็สายฟรีนะครับ ผมเข้ามากดรับฟรีกันดูก่อนก็ได้นะครับ เอาไปเล่นเอาไปใช้งานแบบฟรีก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงก็ค่อยตัดสินใจกันดูละกันนะครับ โอเค อันต่อไปนะครับที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูหลักของเรานั่นเองนะครับ ผม นี่นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ การถอนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดของเรานะครับ มันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ แล้วก็ วิธีการ ถอนวิธีการอะไรทั้งหมดนี้นะครับ ผมก็ได้อัปเดตให้เพื่อนๆดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ มันก็ยังใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมทดลองใช้งานไปก่อนนะครับ ก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปกดรับเป็น robot ฟรีก่อนนะครับ ผมนี่นะครับ ผมไปขุดสายฟรีดูก่อนเลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับเอามาขุดเล่นๆก่อนนะครับ ผม180 วันนะครับ ก็ลองคูณดูนะครับ วันละ 4.5 บาทนะครับ ผม180 วันนะครับ ผมมันจะได้สักกี่บาทนะครับ ผมรู้สึกว่าถอนขั้นต่ำเหมือนที่ผมบอกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 ดอลลาร์นะครับ ผมหรือว่า 5 USDT นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวลิงก์สมัครผมจะแปะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็สามารถ เข้าไปกดลิงก์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ทำการ สมัครใช้งานเข้ามาได้เลยนะครับ ผมมารับหุ่นยนต์ฟรีไปขุดก่อนนะครับโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับ ผมอยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ผมเวลาผมมีการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับ โอเค ในส่วนของวันนี้นะครับ Boom za ชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ